ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ หาเช้ากินค่ำ ชีวิตลำบาก เร่งทำบุญนี้ อย่างน้อยๆเพียงวันพระ จะหาเงินง่าย เจอทางออก พบทางรวย ชีวิตสบายเพราะบุญหนุนนำ ภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ ที่คนไทยและคนทั่วโลก กำลังปรับตัวให้อยู่รอดได้ ยังมีความสุขนั้น การทำบุญที่ได้อานิสงส์สูงสุด แรงสุด คุ้มค่าสุด ขนาดที่ว่าทันทีที่ตั้งจิตอธิษฐาน เทวดาทุกสวรรค์ชั้นฟ้าก็พากันแซ่ซองสรรเสริญ ยังกึกก้องทีเดียว พระพุทธเจ้าทรงเปรียบอานิสงส์แห่งการบุญนี้ไว้ว่า พระราชาผู้มีราชสมบัติ และมีอำนาจปกครองสูงสุดในรัฐทั้ง16ยังไม่สามารถเทียบเท่าผู้ทำบุญนี้ได้ เพราะไม่ว่าจะชายหรือหญิงหากทำบุญนี้ เมื่อตายไป ก็จะได้ครอบครองสมบัติอันเป็นทิพย์ของเทพยดาเกิดบนสวรรค์ และเปรียบเหมือนแสงรัศมีของพระจันทร์ที่ข่มขู่หมู่ดาวทั้งหลาย ดังที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้เล่าเรื่องคนตัดฟืน ของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีว่า ในสมัยพุทธกาลนั้น มีมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง มีนามว่าอนาถบิณฑิกาเศรษฐี บ้านนั้นเวลาถึงวันพระทุกคนในบ้าน แม้กระทั่งเด็กแบบเบาะก็ต้องรักษาอุโบสถ ปรากฏว่ามีวันหนึ่งเป็นวันพระ มีคนจนคนหนึ่งเข้ามา จะมาขอเป็นลูกจ้างของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ท่านจึงถามเธอว่าทำงานอะไรได้บ้าง เขาก็บอกว่า สามารถทำได้ทุกอย่างตามที่ท่านจะใช้ ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็บอกว่า งานอย่างอื่นก็มีเจ้าหน้าที่หมดแล้ว ที่ยังมีงานพร่องอยู่ก็คือคนตัดฟืน เพราะที่บ้านนั้นต้องเลี้ยงคนมาก เลี้ยงพระมาก ต้องตัดฟืนมาหุงข้าวหุงปลา เขาก็รับปากยอมรับทำได้ เมื่อเขามาทำงาน วันหนึ่ง หลังจากเขากินข้าวเช้าเสร็จ ก็ถือขวานเข้าป่าไปตัดฟืน พอตัดฟืนแล้วกลับมาตอนเย็น พอถึงตอนเย็นก็ปรากฏว่า คนที่บ้านนั้นเงียบสงัด ไม่มีเสียงเอะอะโวยวายเหมือนตอนเช้า เพราะตอนเช้าต่างคนต่างก็ห่อข้าว ฉันขอข้าว ฉันขอแกง ฉันขอกลับ ฉันต้องการอย่างนั้น ฉันต้องการอย่างนี้ แต่ว่าตอนเย็นสงบสงัดหมด เขาก็เข้าไปที่ครัว พอเข้าไปถึงโรงครัว แม่ครัวก็จัดอาหารเฉพาะเขา ถ้าพิจารณาแล้ว กินไปก็คงจะเหลือนิดหน่อยไปให้คนอื่น เขาก็จึงถามว่า วันนี้ทุกคนในบ้านเขากินข้าวกันหมดแล้วหรือ เห็นเงียบกันจัง ไม่เหมือนตอนเช้าที่วุ่นวายกันมาก แม่ครัวก็บอกว่าวันนี้เป็นวันพระ ที่บ้านนี้ทั้งหมดทุกคนวันพระต้องรักษาอุโบสถ แม้แต่เด็กที่กำลังกินนมอยู่ก็ต้องทำ ท่านมหาเศรษฐียังให้บ้วนปาก แล้วก็กินเพียงน้ำผึ้ง หรือนมใสข้นแทน เขาจึงถามต่อว่า อุโบสถเป็นอย่างไร แม่ครัวก็บอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันนี้ไม่รู้อะไรหรอก ถ้าอยากจะรู้มาก ก็ให้ไปถามท่านมหาเศรษฐีก็แล้วกัน ท่านมหาเศรษฐีสั่ง ทุกคนก็ทำตามคำสั่ง พวกฉันก็ไม่รู้อะไรเลย พอว่าแล้วชายคนนั้นก็เข้าไปหาท่านมหาเศรษฐี ท่านก็ได้แนะนำว่าอุโบสถศีลคือศีลสิกขาบท8คือศีล8นี่แหละ ให้รักษาวันหนึ่งกับหนึ่งคืน เขาเรียกอุโบสถศีล ตอนเย็นจะสมาทานศีลไหม ท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่า ถ้ารักษาเต็มวันไม่ได้ รักษาครึ่งวันก็ใช้ได้นะ เขาก็เลยสมาทานอุโบสถศีลกับท่านมหาเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐีก็แนะนำว่า อุโบสถศีลมีอย่างนี้นะ มี8ข้อนะ ถ้าว่ากันตามศีล8หลังจากนั้นก็เป็นการบังเอิญ เมื่อเขาสมาทานศีลแล้ว เขาก็ไม่ได้กินข้าวเย็น และกินข้าวกลางวันที่ห่อไป งานตัดฟืนมันหนักมาก แต่เขาไม่ได้กินข้าวเย็น เข้ามานอนที่พัก พอตกดึกข้าวลมมันก็เกิด ลมดันขึ้นมา มีการจุกอาการเสียดมาก มีคนมารายงานท่านมหาเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐีก็นำอาหารที่มีรสเลิศ5อย่างไปให้กิน บอกให้กินเสียเถอะ วันอื่นๆยังมีอยู่ วันนี้ไม่เป็นไร ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ วันอื่นยังรักษาได้ คนตัดฟืนก็บอกว่า ความดีเต็มวันของผมยังไม่ได้ แต่ผมรักษาได้แค่ครึ่งวัน ถ้าผมจะตาย เพราะว่าความดีครึ่งวัน ผมยอมตายครับ ไม่ยอมกินอาหารหรอก ท่านมหาเศรษฐีจะเค้นเท่าไหร่ เขาก็ไม่ยอมกิน หลังจากนั้นมา ท่านมหาเศรษฐีก็จำต้องกลับ พอถึงรุ่งเช้าเขาก็ตายพอดี เพราะกำลังใจที่พอใจในอุโบสถศีล เป็นอันว่าบุญในโอกาสที่เขาทำได้ ทำคราวนั้นคราวเดียว เมื่อตายจากความเป็นคนไป จึงไปเกิดเป็นรุกขเทวดา ในเวลานั้นก็ปรากฏว่ามีฤาษี60ท่าน ตั้งใจจะมาบ้านท่านมหาเศรษฐี ซึ่งท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเคยอาราธนาไว้ ว่าถ้าเวลาหน้าแล้ง ขอให้ไปรับภัตตาหารที่บ้านเขา เขาจะเลี้ยงฤาษี60ตนนี้ แต่ท่านไม่ได้อภิญญา ฤาษี60ท่านนี้ก็ไป ไปถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีพุ่มใหญ่ ก็คิดว่าต้นไม้นี้มีพุ่มใหญ่มีเงาดี เรานั่งพักสักครู่หนึ่งดีกว่า พอนั่งพักไปสักครู่หนึ่ง หัวหน้าฤาษีท่านไม่ได้ทิพย์จักขุญาณ แต่มีความรู้สึก คิดว่าต้นไม้นี้อาจจะมีรุกขเทวดาที่มีบุญมาก เพราะต้นไม้มีพุ่มใหญ่เหลือเกิน จึงนึกในใจว่า เวลานี้เราเดินมาเหนื่อย และมีความกระหายน้ำ ถ้าหากว่ารุกขเทวดาเมตตาเรา จงบันดาลน้ำที่สะอาดให้เรากินเถิดก็จะดี ทันใดนั้น เทวดาก็บันดาลน้ำให้กิน ต่อมาท่านฤาษีคิดว่า แหมเราเดินมาไกล มันร้อน ถ้ามีสระอาบน้ำได้ก็คงจะดี เทวดาก็บันดาลสระอาบน้ำให้ เมื่อความประสงค์ของฤาษีเป็นไปตามความประสงค์ ท่านก็คิดว่า เทวดาองค์นี้ต้องมีอานุภาพมาก ฉะนั้นจึงขอร้องด้วยวาจาว่า ขอเทวดาผู้มีคุณ แสดงตัวให้ปรากฏด้วยเถิด พอว่าแล้ว เทวดาก็แสดงตัวให้ปรากฏเห็น ท่านก็ถามว่า ท่านรุกขเทวดา ท่านมีบุญญานุภาพมาก ข้าพเจ้าต้องการอะไร ท่านก็บันดาลให้ได้ทุกอย่าง และเวลานี้ก็เห็นวิมานของเทวดาด้วย เทวดาให้เห็นตัวด้วย เห็นวิมานด้วย วิมานท่านก็ใหญ่โตมโหฬาร สวยสดงดงาม ตัวท่านก็มีความสง่า มีเครื่องประดับดี มีแสงสว่างมาจากกาย อยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้น ท่านทำบุญอะไรไว้ขอรับ พอท่านฤาษีถามอย่างนี้ เทวดาก็อาย เทวดาก็บอกว่า อย่าถามผมเลยขอรับ ผมอายเหลือเกิน เพราะบุญผมน้อย ในเมื่อฤาษีคะยั้นคะยอหนักเข้า ขอร้องมากขึ้น หนักขึ้น เทวดาก็ยอมบอก แต่ว่าผมมีบุญน้อย เป็นรุกขเทวดา เพราะรักษาอุโบสถครึ่งวัน ตามเรื่องราวที่กล่าวมาแล้ว ท่านผู้ฟังครับ ศีล แปลว่าปกติ เพราะฉะนั้น ศีลคือเจตนาที่ควบคุมตัวเองให้เป็นมนุษย์ปกติ ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อน ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น อุโบสถศีล ประกอบด้วยศีล8ประการคือ 1. เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. และเว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตน 3. การรักษาพรหมจรรย์ 4. ไม่พูดโกหก 5. ไม่ดื่มสุราและของมึนเมา 6. เว้นจากการทานอาหารในยามวิกาล 7. ไม่ชมระบำรำฟ้อน ขับร้องใดๆ รวมถึงไม่ตกแต่งตัวด้วยเครื่องหอมและดอกไม้ และ 8. ไม่นั่งและนอนบนที่นอนสูงใหญ่ ครับ ศีลแปลว่าปกติ เพราะฉะนั้น ศีลคือเจตนาที่ควบคุมตัวเองให้เป็นมนุษย์ปกติ ไม่ให้ไปทำความเดือดร้อน ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น คนรักษาศีล ก็คือคนที่มีความตั้งใจที่จะควบคุมกาย ควบคุมวาจา ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับทั้งตนเองและผู้อื่น การรักษาอุโบสถศีลหรือศีลแปดเป็นประจำทุกวันพระ ซึ่งในแต่ละเดือนจะมีวันพระเพียง4 วันเท่านั้น จึงไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเกินความสามารถเลย หากใครคิดว่าศีลรักษายาก ก็ลองพิจารณาเรื่องต่อไปนี้ดู ในสมัยพุทธกาล พระภิกษุรูปหนึ่ง มีจำนวนผู้บวชใหม่500 รูป ท่านได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อขอลาสิกขา โดยให้เหตุผลว่า ศีลของภิกษุณีมีมากเหลือเกิน ตนปฏิบัติไม่ไหว พระพุทธองค์จึงให้พระภิกษุรูปนั้นรักษาศีลเพียงข้อเดียว คือให้รักษาใจ ภิกษุรูปนั้นจึงเปลี่ยนใจ แล้วถือศีลเพียงข้อเดียว เมื่อมีอะไรมากระทบทางหู จมูก ลิ้น กาย หรือผุดขึ้นกลางใจ ก็แค่เพียงชำระไม่ให้ขุ่นมัว เศร้าหมองไปกับใคร จนสำเร็จได้เป็นอริยบุคคลในที่สุด เพราะรักษาศีลเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะรักษาศีล5 ศีล8 ศีล10 หรือศีลข้อใดก็ตามครับ ถือเป็นเพียงข้อบัญญัติที่มีไว้สำหรับคนที่ยังมีจิตหยาบเท่านั้น แต่ถ้าจิตละเอียดแล้ว ศีลจะบริบูรณ์ไปเองโดยไม่ต้องระวังรักษา ดังคำที่ว่า ธรรมทั้งหลายที่มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ ดังปรากฏอยู่ในเรื่องราวของพระจักขุปาลเถระดังนี้ครับ ในคืนหนึ่ง ขณะที่พระจักขุปาลเถระ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ตาบอดเดินจงกรมอยู่นั้น ท่านได้เหยียบแมงเม่าตายโดยไม่มีเจตนา ในตอนเช้าพระภิกษุรูปอื่นเห็นแมงเม่าตายเกลื่อน จึงไปฟ้องพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามพระภิกษุเหล่านั้น ว่าได้พากันเห็นพระจักขุปาลเถระ ฆ่าสัตว์เหล่านั้นโดยเจตนาหรือไม่ เมื่อพระภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าไม่เห็น ท่านจึงตรัสว่า พวกเธอไม่เห็นจักขุปาลฆ่าสัตว์ฉันใด จักขุปาลก็ไม่เห็นสัตว์เหล่านั้นฉันนั้น นอกจากนั้นแล้ว พระจักขุปาลนี้เป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่มีเจตนาที่จะฆ่าสัตว์ จึงเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อมีจิตบริสุทธิ์ เจตนาจึงไม่มีนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ การใช้ชีวิตในทุกวันนี้ เราอย่าไปเพ่งโทษกัน เพราะไม่มีใครที่อยู่ในกฎระเบียบได้ตลอดเวลา เราต่างก็รักษาใจกันและกัน เท่านั้นก็พอแล้ว เราอยู่กันได้แบบมีสติ ต่างเพียรที่จะรักษาใจตนเอง และประคองใจกันเท่าที่ทำได้ พยายามไม่ให้จิตไปล่วงเกินใคร ถ้าเราเชื่อเรื่องกรรมมีอยู่จริงแล้ว คงถือเป็นกรรมที่เขาเคยทำกันมา ถ้าเขาไม่เคยก่อกรรมทำกันมา เขาจะไม่เป็นผู้รับกรรมหรอก ต้องเคยลักขโมยเขามา จึงถูกเขาลักขโมยกลับ ต้องเคยฆ่ากันมา เขาจึงมาฆ่ากลับ ไม่มีอะไรผลใดเกิดขึ้นลอยๆ โดยไม่มีเหตุมาก่อน เพียงแต่เราลืมเหตุไปแล้วเท่านั้น ดูอย่างองคุลิมาน ที่เคยเกิดเป็นควายป่า เที่ยวอาละวาดขวิดชาวบ้าน จนถูกคนทั้งหมู่บ้านรุมกันฆ่าตาย เว้นแต่หญิงม่ายเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ไม่มีส่วนรู้เห็นด้วย ส่งผลให้หญิงม่ายผู้นั้น มาเกิดเป็นแม่ขององคุลิมาน และรอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียว ขณะที่อีก 999 คน ที่ถูกองคุลิมานฆ่าตัดนิ้ว ก็คือชาวบ้านที่มีส่วนร่วม ในการฆ่าควายป่าตัวนั้นนั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงมีพระดำรัสว่า สีเลนะสุคติงยันติ บุคคลใดจะมีความสุขได้ ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลใดจะมีโภคทรัพย์ได้ ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลใดที่จะไปสู่พระนิพพานได้ ก็เพราะศีล นี่แหละ
รักเคยะ อัตโน สาธุ ลวนัง โสนตังยถา พึงรักษาความดีของตนไว้ ดั่งเกลือรักษาความเค็ม ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ